คุณผู้ชมคะเหล่าบรรดาไรเดอร์วินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายถ้าเปรียบเป็นเส้นเลือดทางด้านของการขนส่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็เปรียบเหมือนเส้นเลือดฝอยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าช่วงเวลาที่เร่งรีบช่วงเวลาเร่งด่วนต่างๆเนี่ยพวกเขาจะพาเราเข้าไปทุกซอกทุกมุมทุกตรอกทุกซอยได้นะคะเพื่อให้เราไปได้ทันเวลาค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็เอ๊ะกังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยก็มีข่าวคราวในเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมก็กังวลว่าเวลาที่เรานั่งไรเดอร์หรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะปลอดภัยไหมค่ะล่าสุดค่ะมีอีกหนึ่งโครงการที่เลิศมากค่ะทุกคนค่ะเป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางสำนักงานปปส.ร่วมกับหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจัดโครงการที่ชื่อว่าวินสีขาวเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะเพื่อเป็นการยกระดับในเรื่องของการให้บริการของเหล่าบรรดาวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไรเดอร์ทั้งหลายซึ่งตอนนี้นะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็นำร่องนะคะ1เขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็1วินค่ะ
มีวินมีประมาณ 5,300 กว่าวินอันที่ลงทะเบียนนะครับแต่ได้คุยกับท่านนายกสมาคมวินมอเตอร์ไซค์เองบอกว่าจริงๆแล้วน่าจะมีอยู่ประมาณ 1-2 แสนคนเห็นไหมครับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับถ้าเรา ให้พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ทุกท่านนะครับได้รับรู้เรื่องปัญหาพิษภัยยาเสพติดเขาจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ครับเขาจะต้องไม่ไปเป็นเหยื่อของยาเสพติดและอันดับแรกเลยต้องไม่เสพยาเสพติดเพราะเขาต้องรับผิดชอบต่อ ชีวิตชาวบ้านที่โดยสารไปกับเขาในขณะเดียวกันต้องสร้างภาคการรับรู้เขารู้ว่าเขาต้องไม่เป็นเหยื่อให้กับคนที่จะมาให้เขาเป็นจำหน่ายยาเสพติดอันนี้สำคัญนะครับและสุดท้ายคือต้องมีจิตอาสาครับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์จะต้องเป็นผู้ที่ชี้เบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ ในการจับกุมทั้งผู้ค้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็น รายย่อยรายใหญ่และรายใหญ่อันนี้เป็นวันนี้เป็นเจตนารมณ์ในการจัดกิจกรรมนะครับเพื่อสร้างภาคการรับรู้เพื่อจะให้พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ลุกขึ้นมาร่วมกันต่อสู้กับปัญหายาเสพติดครับเรา เชิญวินมอเตอร์ไซค์มาทั้งหมด2เขตนะครับเขตพญาไทกับเขตดินแดงผมได้บอกกับทางผอ.ปปส.เขตกทมคุยกับทางกทมว่าวินมอเตอร์ไซค์มีทั้งหมด กลมๆมี50เขต เราจะแข่งขันกันครับเราจะแข่งขันว่าวินไหนในเขตนั้นเป็นวินที่เข้มแข็งคำว่าเข้มแข็งก็คือทุกคนที่อยู่ในวินจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับพร้อมที่จะเป็นผู้ชี้เบาะแสให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและขณะเดียวกันเรื่องสุขภาพนะครับต้องสนใจใส่ใจสุขภาพ
จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะนอกจากจะเป็นการยกศักยภาพของเหล่าบรรดาพี่ๆไรเดอร์วินมอเตอร์ไซค์ให้มีศักยภาพในการให้บริการเป็นวินสีขาวแล้วการลงพื้นที่ในครั้งนี้ยังมีการพูดคุยกันซึ่งก็พบว่าปัญหาที่พวกเขามีเนี่ยก็คือปัญหาทางด้านของสุขภาพแล้วก็ปัญหาหนี้นอกระบบค่ะก็เลยมีการพูดคุยหาแนวทางทางออกเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะเพื่อเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงที่พวกเขาเหล่านี้นะคะเวลามีปัญหาใช่ไหมคะก็จะไปพึ่งยาเสพติดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนำร่องที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จเนี่ยก็น่าจะมีการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะเพื่อที่จะสร้างคุณภาพสร้างความปลอดภัยให้กับเหล่าบรรดาผู้ใช้บริการต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ